อ่า คราวนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวเก็บประจุกันบ้างนะครับ ตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับ หรือเราเรียกว่า capacitor นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่จะเรียก capa นะครับ หรือบางคนเรียกตัว C นะครับ หรือบางทีเรียก capacitor ชื่อเต็ม นะครับ หรือบางคนก็เรียกตัวเก็บประจุ อันนี้ก็แล้วแต่จะเรียก นะครับ แล้วแต่จะเรียก แต่ขอให้เรียกเนี่ยให้รู้ว่าเฮ้ยมันตัวไหนคือตัวเก็บประจุ นะครับ ตัวไหนคือตัวต้านทานนะครับ ตัวไหนคือตัวเหนี่ยวนำ นะครับ ตัวไหนคือ ไอ ซี ตัวไหนคือเฟส ตัวไหนคือทรานซิสเตอร์ อันนี้คือแยกให้ออกว่าตัวไหนคืออะไรนะครับ แล้วเราจะเรียกมันว่าอย่างไร นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับอ่ะผมก็เรียกตัว C นั่นแหละนะครับ C C C นะครับ ตัว C นะครับ ตัว capa นะครับ ตัวเก็บประจุ นะครับ ตัวเก็บประจุเนี่ยนะครับ มันจะมีรูปแบบหลายแบบหลายอย่างหลายอย่างหลาย ตัวถังนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือเป็นแบบนี้ หรือเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ พวกนี้ก็คือตัวเก็บประจุหมดเลยนะครับ แต่นะครับลักษณะที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะครับ ที่มันแตกต่างกัน นะมันเกิดจากสารที่ใช้ทำนะครับ ที่แตกต่างกันนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของอ แบบเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยนะครับ อันนี้คือ C เซรามิก นะครับ เซรามิกนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเรียกอะไรครับ ถ้าเป็นช่างทั่วไปก็จะเรียกเป็น C กระป๋อง นะครับ เพราะมันอยู่มันเป็นรูป ลักษณะคล้ายๆกับกระป๋องใช่ไหมฮะเราก็เลยเรียก C กระป๋อง ตัวนี้จะเป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับ อิเล็กโทรไลต์ นะครับ ก็จะมีแทนทาลัมนะครับ มีโพลิเมอร์นะครับ อันนี้ก็พัฒนามาจากแทนทาลัม นะครับ หรือแทนทาลัมโพลิเมอร์นั่นเองนะครับ เราก็เรียกอย่างนั้น นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนะครับที่บริษัท เอ็น อี ซี นะครับ บริษัท เอ็น อี ซี ผลิตขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า โทคิน นะครับ เป็นบริษัทผู้ผลิต นะครับ ผลิตตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ผลิตมาทำอะไรตัวนี้ ผลิตมาก็คือในตัวของมันเนี่ยนะครับ ในตัวถังของมันเนี่ยนะครับ มันจะมีแพ็กเกจ นะครับ มันก็จะมีไอ้นี่เข้ามารวม ไอ้นี่ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่เข้ามาอยู่ในตัวถังมันตัวเดียว นะครับ สารทุกชนิดเข้ามาอยู่ที่ตัวมันนะครับ แล้วก็เอาคุณสมบัติของอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี้ยนะครับ มารวมที่ตัวมันจนเกิดมาเป็น ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้คือถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นศัพท์นะครับทางช่าง ก็คือตัว polarizer นะครับ capacitor นะครับ คือตัวเก็บประจุชนิดหนึ่ง นะครับ ที่มีคุณสมบัติก็คือเอ่อเหมือนกับตัวเก็บประจุทั่วไปนะครับ แต่ทำงานใช้ ส่วนใหญ่ก็คือใช้ในชุด coupling นะครับ ที่อยู่ในชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู นะครับ อันนี้จะอยู่ในชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู นะครับ จะเป็นตัวนี้ นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงปัญหาของตัวนี้ นะครับ คราวนี้นะครับก็อันนี้สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของตัวเก็บประจุนะครับ ตัวเก็บประจุก็จะมีชนิด fix นะครับ fix นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว fix นะครับ ก็คือค่าคงที่ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือคงที่นะครับ ค่าคงที่ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ก็สังเกตดูว่ามันเป็น C ที่ไม่มีขั้ว นะครับ ไม่มีการระบุขั้วไว้ว่าไหนบวกไหนลบไหนลบไหนบวกอย่างนี้นะครับ มันไม่มีระบุค่า นะครับ ไม่มีระบุข้างเอาไว้ว่าตรงไหน ค่าบวกหรือลบนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็น C นะครับ ที่ไม่มีขั้วนะครับ ไม่มีขั้วก็คือ C ที่เป็นชนิดเซรามิก นะครับ อ่าอันนี้ polarize นะครับ capacitor ก็คือ C ที่มีขั้ว นะครับ C มีขั้ว นะครับ มีขั้วก็คือขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบ นะครับ อันนี้ก็คือ polarize นะครับ หรือตัวเก็บประจุชนิดมีขั้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นบวกอย่างนี้นะครับ อ่า อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลบ นะครับ และอีกชนิดหนึ่งก็คือ variable นะครับ variable capacitor นะครับ หรือ C นะครับ ชนิดเปลี่ยนค่าได้ นะครับ อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนค่า ได้ นะครับ แต่ปกติเวลาที่เราใช้กันนะครับ เราก็จะมี สอง อย่างนี้แหละนะครับ ก็จะมี C ceramic นะครับไม่มีขั้วกับ C มีขั้ว นะครับ พวกนี้ นะครับหลักๆเราก็จะใช้แค่นี้สำหรับโน้ตบุ๊ก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องของตัวเก็บประจุนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ทำหน้าที่แค่เก็บไฟแล้วก็คายนะครับ เก็บแล้วก็คายประจุ นะครับ มาดูในบอร์ดจริงบ้างนะครับ รูปร่างหน้าตา นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้คือตัว C นะครับ C เซรามิกนะครับเซรามิก นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับ อ่าก็คือตัวนี้ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับความแตกต่างมันเห็นชัดเจนแต่หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือทำเหมือนกันนะครับเก็บคายกอง นะครับกองแรงดันกองความถี่อย่างนี้นะครับ อ่า อ่ามันทำหน้าที่คล้ายกันนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็ไม่อ่าก็คือกองความถี่กองแรงดันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น C นะครับในชุด coupling ชุด ภาคจ่ายไฟนะครับตัวนี้จะส่วนใหญ่จะอยู่ภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะครับเป็น C Tantalum นะครับค่าคุ้นเคยก็ค่าสามสามศูนย์นะครับสามสามศูนย์ อย่างนี้สามร้อยสามสิบไมโครฟารัด นะครับ สามร้อยสามสิบไมโครฟารัดนะครับ อ่า อันนี้นะครับคือปัญหานะครับคือปัญหาแล้วก็ case study นะครับ เอ็น อี ซี token เนี่ยนะครับเวลาที่มันใช้งานไปนานๆ นะครับเวลาที่มีการใช้งาน เป็นเวลานานเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะเกิดการเสื่อมสภาพนะครับมันจะมีการเสื่อมสภาพ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนที่เป็น โทเค็นนะครับ เอ็น อี ซี นะครับโทเค็นที่เราชอบเรียกกันเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ย นะครับเวลาเราซ่อมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ นะครับก็อันนี้อาการที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่น Acer สี่เจ็ดสามหก นะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพหรือเปิดติดตัดดับ นะครับ ถ้าเป็น C ตัวนี้อยู่นะครับเราก็จะใช้วิธีการ modify นะครับก็คือการดัดแปลงนะครับอาจจะเป็นเอา C Tantalum ตัวนี้เข้าไปเรียงและจัดให้มันใหม่ นะครับเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นวิธีซ่อมซึ่งเดี๋ยวในส่วนของ case study อันนี้จะได้ พูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง จริงๆแล้วนะครับพวก ปัญหาเนี่ยนะครับเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับพวก โทเค็นนะครับ เห็นไหมครับก็อย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง C กระป๋องเห็นไหมครับอันนี้คือ C กระป๋องหรือ C นะครับชนิดอิเล็กโทรไลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น C นะครับแบบเซรามิก นะครับเหลืองๆเนี่ยนะครับพวกนี้นะครับเป็น เซรามิกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัว C สองตัวนี้นะครับสองแบบนี้ก็แตกต่างกันแต่จะเห็นได้มากนะครับบนเมนบอร์ดนะครับอยู่ในเมนบอร์ดเนี่ยจะมีสองตัวนี้อยู่และก็จะอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกชนิดเลย นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกชนิดจะมี C ตัวนี้ อยู่ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะ นะครับ C นะครับ อ่าส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมครับเพียบ นะครับมีทุกชุดเลยนะครับเกือบทุกชุดเลยเกือบอ่าคือในระบบภาคจ่ายไฟเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยตัวพวกนี้นะทำหน้าที่คือกรองแรงดันแล้วก็กรองความถี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในระบบภาคจ่ายไฟเนี่ยก็มันจะต้องมีนะครับมันต้องมี C พวกนี้อยู่นะครับ